พับซ้ายก่อนแล้วก็พับขวา
แม่ใช่น่ารักไหม
มันหมายให้เธอ
บ๊ายบายองุ่น
อยากจะเที่ยวเที่ยวทุกวันเดินทางไปทุกที่ที่ใจอยากจะไป ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลอยู่กับความสุขในการใช้ชีวิตกับคนที่รัก คนที่รัก คนที่น่ารักจะเป็นยังไงต่อไปรอดูกันได้เที่ยวด้วยกันได้เดี๋ยวก็รู้กับ N I uh, uh, uh. I wanna travel every day, go everywhere where my heart wants to fly. Don't think too much, not gonna lie. Come along, let's hit the road. No need to worry, just let it flow. Life with love once you see. Lovely people.
อะไรเหรอ
อ่ะ
ตอนเด็กๆฉันอยากเกิด
ป๊าป๊าเป็นผู้ชายสีม่วงเหรอ สายม่วงเหรอ
อืมเกิดวันไหน Saturday
อ้าว เป็นป๊าป๊าเลย
I check on
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อเช็ค Google อยู่
เหรอ อ่ะใส่ได้เลยค่ะ
อุ้ยลมแรงอ่ะลมแรงลมแรง โอ้ลมแรงลมแรงลมแรง อ่ะมา
น่าขอจุด
ป๊าป๊ากับพี่องุ่นเกิดวันเดียวกันนะคะ ของแม่เป็นคนใจเย็นก็ต้องสีแดงเป็นธรรมดา
โหเย็นตรงไหนสีแดง ไม่ดู
ลมแรง
ลมแรงอ่ะ
ลอยนะลอยกระทง โอเคเนาะ
เอาตัวบังดีกว่า
อืมตัวใหญ่
มังไม่รู้
อ่ะตรงนี้ตรงนี้เอาไปตามที่คุณยายบอกลูก
อ๋อ
เราจะอยู่ตรงนี้ดีกว่าลมแรง
ตั้งจิตอธิษฐานนะคะองุ่นก็อธิษฐาน pray for อะไรก็ได้ everything for healthy for love for อ้าวไปแล้ว ดับไปแล้ว
อ้าว
ของแม่ดับ
นี่นะ
thank you ค่ะ
ไม่ตัวบัง เอาละครับ ป๊าป๊านำนะครับมา โก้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 
แซงละ
แจ้งใคร
แซงป๊าป๊า
ไหนป๊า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 อยู่ไหน
ป๊าอยู่ไหนไม่รู้ หาไม่เจอ น่าจะแซงแล้ว
เอิญอธิษฐานก่อน เอิญอธิษฐานก่อนลูก
อธิษฐานแล้ว
อายไม่เล่นค่ะ นู่นนู่นนู่น องุ่น เซมซีอันใหญ่ องุ่นเอาอันนี้ดิองุ่นเอาอันนี้
ออกมาเพียบแล้วเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้อะไร
เลขที่เท่าไหร่องุ่น
ไม่รู้ ยี่สิบแปดหรือยี่สิบห้า
เออ
ยี่แปด
ไอไอไอลองดูดิยี่สิบแปดหรือยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายี่สิบแปด
ยี่แปด ยี่สิบสอง
<laughs> ไปเอาป๊าป๊าอีกทีนึง
สามสอง ฮะ ยี่แปดนะยี่แปด พอหายไปแล้ว
ไหน
ยี่แปดหรือสิบแปดวะยี่แปด
สิบแปดไม่มียี่สิบแปด
ยี่แปด
อ้าว
เออสิบแปด
ไม่ยี่ยี่ห้าไหมยี่ห้า
สิบแปด
แล้วก็มีน้ำในนี่หยดเต็มเลยฉันไงเราอยู่กับแม่ ตั้งแต่ตอนที่เราปล่อยแหละ
ชัวร์เหรอว่าสีแดงของแม่
ชัวร์
เออยังไม่มีใครเป็นสีแดงเลยเนาะในอ่างอ่ะ
ก็ของแม่คนเดียวไง
เออมีแต่ของแม่คนเดียวที่เป็นสีแดงนอกนั้นไม่มีสีแดงเลย
ใช่แล้วตอนที่เราปล่อยเราก็ปล่อยคู่กับแม่
ใครก็ได้ปากกามาเขียนเพิ่ม
นี่ของพี่ไอใช่ไหม
เอา ห้าดอก
นะสีชมพู
ชีเซว่าแบบว่าอ่าโลตัสอ่าเซมแม่การะเกด
แต่ว่าพยายามพับเหรอ
อ่ะแน่นอน
นอนนอนหยิบบ้างดีกว่า
นี่
อืมทำไมเหรอ same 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 ใช่ป่ะคะ
นี่
ป๊าป๊าพับเหรอ
เออ
พับเป็นเหรอ
พับไปพับง่าย
สี่คนหนึ่งสองสามยิ้มหวาน โอเคปะ
ๆสวยป่ะ
เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนอะป๊า
แม่ค้าบอกว่าให้มาไหว้
เออ องุ่นงง นี่เนี่ยองุ่นนี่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 พับด้านนี้ก่อนนะพับนี้ ปึ๊บแล้วก็อันนี้ปั๊บนี่เห็นไหม อ่า
ได้
right and left no right
ยังไงอะคะไม่เป็น
นี่นี่อย่างนี้นี่ดูนะ พับซ้ายก่อนแล้วก็พับขวา
อืม
เออด้านก่อนนะนี่ซ้ายก่อน
โอเค
แล้วก็ขวาเห็นป่ะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นแหลมๆอย่างนี้เลยอ่า
ไม่ถวายพระจะได้บุญจะได้บาป
มันมีพระเหรอทำอย่างนั้น อ่านั่นแหละถูกต้องนี่ พอเล็ก
นี่เห็นไหมแม่พับสวยปะล่ะ
เหมือนมันเหมือนที่เขาขาย
ยังพับดอกบัวกันอยู่นะคะ อะไร
ไม่อาจจะได้มาไหว้พระ
จริงๆอะอยู่บ้านทับพับดอกบัวก็ได้นะมาทางนี้มาไหว้ข้างหน้าค่ะ ทางนี้
อ๋อไหว้ตรงนี้จุดธูปจุดเทียนเหรอ
ใช
ไหว้ตรงนี้แล้วเอาดอกบัวไปบน
่
เอาเอาทองไปแปะข้างบน เทียนจุดธูปเทียน
มาตอนไหนเนี่ย ถ้าอยู่ที่อาทำตามน้องเอิญนะน้องก็ทำ
ติดไม่อยู่
ฝรั่งด้วยปะ
คนบนอยู่สองอัน อืม
แม่อะไรเขาให้ทำอะไรเหรอ อันนี้พี่อาร์นี่
ก็มัน
จะให้ทำยังไงวะ
ใช่กล่องสุ่ม
เขาให้เลือกแล้วเหรอสมสมพรเนี่ย
ใช่เขาให้หมด ว่า
ยังไงอ่ะหมายถึงว่าให้ทำให้ให้ใส่ตังค์
ให้ใส่ตังค์ตามวันเกิด
ให้ใส่ตังค์ว่าอยากจะเอาอันไหนสมมติว่ามันหยุดใช่ไหมก็คือใส่ได้วันเกิดอยากได้อะไร
เขาให้เลือกตั้งแต่ว่าแบบว่าเกิดวันเกิดวันศุกร์ก็เลือกวันศุกร์เลยสมมติอยากรวยก็เลือกวันศุกร์รวย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันก็ไหลลง
เลย
นี่สมมติว่าวันเสาร์ใช่ไหม
นี่ช่วยอะไรอันนี้
แคล้วคลาดก็คือว่า safety
Give เอ่อ you
ใช่
เอ่อ money
Put the money
ค่ะ มีแบบโชคดีไหมอ่ะ
อ๋อ I think keep the money เอ่อ keep the money in เนี่ย
จริงเหรอ
เรา แถวแม่มันมันมีอันไหนไหมที่แบบ
วัน
แมวนี้แมวนี้
แปลว่าโชคดีอ่ะ
สุขสงบ สุขสงบจริง
ทำไมทุกวันนี้ชีวิตมันวุ่นวายเหรอ
แม่เกิดวันอาทิตย์ใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ไม่สุขสงบไงสัตว์จันทร์ถึงเสาร์เลย <laughs> ไม่สงบ
สงบ
ใส่มัน
เอ้ยอย่าอย่า don't move เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงพี่องุ่นก็ขอ
บริวารนี้คืออะไร มีคนใช้อะไรเงี้ยเหรอ นี่ Saturday ใช่ไหม
อ่า you yes
ใช่ Saturday
บริวารนี้
พี่องุ่นเลือกเหมือนแม่เอนะคะ
อ่า you take another
อ่ะ
เฮ้ย
thing
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแม่แป๊บนึงเออคนดีทีละคน
เฮ้ ย
เอิญเอิญขออะไรเอิญเกิดวันจันทร์ขออะไรคะขอร่ำรวยค่ะ
ถ้าร่ำรวยก็จะสุขสงบ
ใช่
เอ้ยสุขภาพแข็งแรงด้วย
พี่ไอเอาอะไรคะลูก
เออเอาสุขภาพแข็งแรงด้วย
เดี๋ยวไอไอ move ก่อนไอเกิดวันอะไร ไอเกิดวันศุกร์ไม่ใช่เหรอลูก
เฮ้ยจะย้อนกลับง่ายกว่าไหม
โอ้ยมึนหัว อ่ะป๊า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 วันเสาร์ป๊าป๊าเอาอะไรคะ
แล้วอะไรคะ
ไหนว่าเมียใหม่ไม่มีเหรอ
เหมือนเลือกซื้ออะไรเลือกซื้อ
ป๊าป๊าบอกว่าไม่มีเมียใหม่เหรอ The new wife
เขียวคาดไงเขียวคาด
อ่า เกี่ยวกับ
เอาแก้วคาดก่อนดีกว่าตอนเนี้ย อ่ะร่ำรวยกัน ร่ำรวยกันไม่เอา
ไม่เอาอ่ะเอานี้ดีกว่า
สุขภาพเลยสุขภาพสุขภาพ
จะเลย
แคล้วคลาด
อ่ะ
สุขสงบ
ผู้ใหญ่เมตตา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยเอากัน วันเสาร์
มานี่วันเสาร์
เฮ้ยสองอันนี้เอาชีวิตรอดจากแม่ได้ ค่อยๆก็สงบ
เดี๋ยวแม่ขอเข้าไปก่อนนะแม่ยังไม่ได้เข้าไป
ให้เขียนอะไร
เขียนชื่อค่ะ
นี่มีหน้ายิ้มด้วย
อ๋อแล้วจ่ายตังค์ไปยังอ่ะ
จ่ายแล้วค่ะ เฟรม
นี่มันกับหนู
โอเคปะ
โกดโกด
รู้ได้ไหมว่าพี่อุ่นใส่เลยนะ
วางเบาๆนะ
เรามองไม่เห็นนะ
ใส่ไปเลย
ป๊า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 ค่อยๆหย่อนป๊าป๊าอุ้มหน่อย อ่ะ
ต้องใส่ทีละอันแม่
ก็ใส่ได้เลย ใส่เลยอย่าอย่าโยนนะคะอย่าโยนนะลูก
ใส่ได้เลยเหรอ
อย่าเล่น
อยากทำวันนั้นอ่ะ เดี๋ยวฉัน
มือนะเพิ่งหายนะป๊าป๊า อายไม่เล่นค่ะใส่
ไอ
แล้วเมื่อไหร่มันจะออกมา
พอแล้วไม่ใช่โอริโอ อ้าว
พอละ
you can eat เลย
โดนแล้วใช่ไหมยัง
เที่ยวเที่ยวทุกวันเดินทางไปทุกที่ที่ใจอยากจะไป ไม่ต้องคิด
เผือกไหม
เออกินที่นี่เหรอหรือซื้อฝาก
กินที่นี่ กินที่นี่ อืม เอาเผือกกับไข่ครับ อันนี้ อันนี้อันนี้เอิญ
อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ยพอแล้วเอิญเอิญ
หยกมณีลองดูองุ่น
คืออะไร
อะไรไม่ใช่กุหลาบ คลองแคลง
บัวลอยไหม อันนี้อันนี้
Come along, let's hit the road. No need to worry, just let it flow. Life with loved ones you see. Lovely people, just you and me. Travel with me side by side. Feel the freedom wild and wide. We will see what's next to be. You'll know about Earn I soon. Live in happiness, carefree moments frozen in glee. Just the world, you and I, underneath that endless sky. Pack your bags, don't look back, lose the maps, we're on track. Mysteries waiting for us in the joy we trust. Travel with me side by side. Feel the freedom wild and wide. We will see what's next to be. You'll know about Earn I soon.
อืมไม่ หรอ รู้สึกว่ามันมีขนม
ไหนคืออะไรคะ อูนี่ไม่เคยกินเลยเนาะเอิญ ไหนพี่องุ่นกินอะไรขนมชั้น
ของฉันเอามา
กินไหมกินไหมครับ
ลองลองเอาลองลอง
กินบนรถต่อ
ไม่ได้ถ่ายไหม
ไม่มีเก้าอี้เหรอวะป๊า
เอิญ
โอ้
อะไรคือคนละลูก
ให้พี่องุ่นลองชิมบ้างดิพี่องุ่นชิมหน่อย
อืม
พี่องุ่นพี่องุ่นทั้งลูกเลยเนี่ย
หวานเค็ม
อ่ะ fresh
น่ากลัว
แม่เหรอ
แม่ใช่น่ารักกว่าแม่
แม่ก็น่ากลัว
ไม่
แบดไหม
ไม่โอเค
ไม่แบดใช่ไหม อ่าโอเค
ก็เหมือนที่อายชงเลยอะ
อร่อย
Same same in home อ่ะ
ไหนแม่แม่จะกินมั่งแม่สั่งแม่ไม่ได้กินเลย
หมดแล้ว
Gift card เนี่ยเก้าสิบห้าบาท
ฮะ
เก้าสิบห้าบาท อันนี้ จริงๆ เก้าสิบห้าบาท
เกี้ยนอย่างนี้
สวยสวย
โอเค
แม่น้ำคงคาคือชื่อแม่ของแม่คงคาแม่น้ำคงแม่เมื่อกี้พี่ไอพูดว่าแม่น้ำคงคา มันคือวัดมเหยงคณ์เลยเรารู้จักมันดูไปเยอะ
ก็เป็นช่วงของการปฏิบัติธรรม เจริญสติได้ แล้วก็ต้อง ฝึกการเจริญสติในการ รับประทานอาหาร อันดับแรกก่อนจะ ลงมือรับประทานอาหาร ก็ตั้งสติพิจารณาเสียก่อน การพิจารณาในปัจจัยสี่ ทานอาหารด้วยความรู้สึก ก็จะเห็นว่าตาก็มองเห็น
อะไร
อาหาร เป็นรูป ดูซิว่าเมื่อตาเป็นรูปใจรู้สึกอย่างไร
ที่หนูเจออันที่เจอเป็น เจอ
เกิดความอยากไม่เกิดความต้องการเกิดความรู้สึกอย่างไร
อาปากอาปากอา
ก็รู้กายรู้ใจไปก่อน เพื่อจะตั้งใจรักษาใจให้
อะไรอะพี่
น่าเกลียดอ่ะ
มีสติมีสัมปชัญญะ
ส่งมาให้แม่ด้วย
ทำอย่างนี้
สำรวมระวังไม่ให้ บาป ความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีสติในขณะที่เคลื่อนมือไปหาอาหาร
อาปากอาปาก เอาใหม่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 
ที่อาหาร
เอ้ยกดที่ตา
ไม่ต้องไปถึงไหนหรอกนะเนี่ยฮะ
ก็ระลึกรู้ว่า อาหารใส่ที่ปาก สัมผัสปากสัมผัส ลิ้น เคี้ยวขณะที่เคี้ยวอาหารอยู่ ก็ให้ทำความระลึกรู้สึกตัวว่า
เดี๋ยวดูมัน
กำลังเคี้ยวเคี้ยวอยู่
จะซิจมูก
จะพบว่ามีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว
แล้วอาปากอาปากอาปาก
ของขา การ ลิ้นจมูกปลายกระดกมา
โอเค โอเคไม่ขอละ
แล้วก็มีความเย็นความร้อน
อย่าเดินลากเท้า
ที่เกิด มากระทบ
เดิน
มันไม่ได้มันเจ็บรองเท้าน้องไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาค่ะ
รู้สึกเย็นบ้างรู้สึกร้อนบ้าง
เอาใส่
ถ่ายไว้ดูตอนแก่
มีการ
แต่
ลิ้มรส รู้สึกรสชาติ เกิดการ สัมผัสที่ มีทั้งรสมีทั้ง ขยับเขยื้อนในปาก มีเสียง
เย็นจังเลย
อุ้ยใส่ใส่ของเธอ
อาคารรับรอง คืออาคารรับรองอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เย็น
ให้พระ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ข้างบนนู่นเขาบอกขึ้นได้
พี่ได้ไหม
ไม่เอา
แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้เออหอยเชอรี่มันมีเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเขาบอกให้พี่ไปเลย ใน ติ๊กต็อกนะ วินู่นไงหอยหอยเชอรี่เต็มเลย
เขาบอกว่าเออมีเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วให้ให้พี่เอิญดีกว่าโอเคไหม
ให้พี่แม่นั่นแหละ
เถียงเหรอ
ใช่
ไม่น่ารัก
น่ารัก
ไม่น่ารักไปตามตามตามป๊าป๊ามา
นิสัยไม่น่ารักแต่หน้าตาน่ารักมาก
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์อันสดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ
เขาต้องส่งขอที่หลังอ่ะ
ใกล้กันฉันเป็น
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
น้องเอิญขี่หลังพี่อุ่น
เออพี่ไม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 ่ อายเขียงพี่องุ่นแล้วก็เออ
ไม่องุ่นเขียนไอไอเขียน
เออเอามาเอามาสามคนไหม
ใจไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากเธอ
อาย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 มาแล้ว
คนนี้
ก็อ่ะอ่ะ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด
แล้วก็อายก็ขี่หลัง นี่
พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอรอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
เป็นไงบ้างฟ้า กินแล้วมีแรงขึ้นไหม เผ็ดหวาน
มันเผ็ดนิดนิด บ๊ายบายองุ่น